สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมครับมวยหูโอเล่กม8ครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยนะครับก็มาออกทัศนวิจารณ์ มวยไทย7สีนะครับประจำอาทิตย์นี้นะครับก็ โอ้โหนะครับก็ช่วงนี้นะครับมวยก็กลับมาทำการแข่งขันนะครับเริ่มจะปกตินะครับคนก็เริ่มทยอยเข้าเวทีได้ นะครับ หลายเวทีนะครับก็ยกเว้นช่อง7นะครับ ก็ได้ยินข่าวนะครับได้ยินข่าวแว่วๆว่าก็จะ ช่อง7นะครับก็จะให้นักพากย์หูหรือให้ผู้ชมเข้าไปชมนะครับ100ท่านนะครับนะก็ยังเสนอกับนายสนามอยู่นะครับนะครับผู้บริหารช่อง7สีอยู่นะครับก็จะได้ข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่มมวยพักยกที่การเงินมาตรฐานครับมวยจบเบิกถอนฉับไวครับเล่นแล้วสบายใจ ID Line OLE 2893 OLE 2893นะครับแล้วก็ฝาก มวยหูของผมด้วยนะครับมวยหู นักสู้ม.3 ครับโอเล่กม8นะครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยนะครับแล้วก็ ภาคทุกวันนะครับภาคทุกวันวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เดือนละ 1,500 บาทนะครับฟังวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เดือนละ 1,200 บาทส่วนฟังเสาร์อาทิตย์นะครับฟังศุกร์เสาร์อาทิตย์เดือนละ 1,200 บาทนะครับนะก็รายอาทิตย์500 บาทรายวัน300 บาทนะครับชอบแบบไหนก็โทรมาที่093ครับ539 2944 093 539 2944นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด ถูกใจกดติดตามกด Subscribe ก็ไม่ค่อยได้มาอัดลง YouTube นะครับก็ประมาณร่วม2เดือนแล้วครับก็ต่อไปก็จะมาลงนะครับเพราะมวยก็มีการแข่งขันเริ่มจะปกติแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ป้องกัน โควิดด้วยนะครับนะครับรักษาสุขภาพแล้วก็ถือว่าก็ทยอยกันไปฉีดวัคซีนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก็ วันอาทิตย์นี้นะครับนะวันนี้ก็ผมมาลงวิเคราะห์วิจารณ์ไว้วันพุธนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีอาทิตย์นี้นะครับก็คู่แรกเป็นการชกระหว่างทางด้านเมฆนะครับพรัญชัย117 ปอนด์นะครับก็เป็นมวยจากนครศรีธรรมราชครับซ้อมที่ค่ายพรัญชัยครับทางด้านเมฆฝ่ายแดงเนี่ยก็เป็นมวย เตะซ้ายฝีมือครบเครื่องครับนะแล้วก็ฟอร์มกำลังสดนะครับแต่ว่าตั้งแต่เปิดโควิดมายังไม่ได้ขยับไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับก่อนที่โควิดจะ ปิดไปนะครับก็โชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับชนะน็อกทางด้านน้องฟาร์มเด็กเพชรสีทองนะครับที่อตกชนะน็อกทางด้านน้องโอชอเรืองลำแล้วก็ชนะน็อกทางด้านยอดพนมทวนครับสิทธินายกอัดนงครับที่ช่อง7นะครับส่วนน้ำเงินครับเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปประพงศ์ครับโอ้เพชรพฤหัสตัวนี้สมัยต่อยอยู่ศึกวันทรงชัยนะครับทางด้านเมฆพรัญชัยยังไม่เกิดเลยนะครับน้ากับหลานเลยนะครับน้ากับหลานแต่ก็ด้วย โคจรนะครับ มวยนะครับนะครับอีกคนนึงก็กำลังจะ drop ลงรุ่นน้องรุ่นหลานก็จะขึ้นมานะครับก็ได้มาเจอกันทางด้านเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีประพงษ์เนี่ยชื่อเก่าพฤหัสเล็กเมืองศรีมานะครับนะโอ้โหต่อยมานานนะครับเปลี่ยนหลายชื่อนะครับบินเดี่ยวสอแฉลงพันธ์นะครับเป็นมวยจากบุรีรัมย์เป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นหนานะครับจังหวะฝีมือตั้งรับแต่มาตรฐานมวยความเชื่อถือไม่ค่อยดีนะครับคนนี้นะครับแต่วันไหนถ้าราคาดี นะครับแล้วก็ซ้อมดีเนี่ยกินยากนะครับกินยากทางด้านเจ้าเพชรพฤหัสนะครับมาดูฟอร์มทางด้านเพชรพฤหัสนะครับก็แพ้ฉลามดำนะครับหนองตะพานชนะเพชรนำชัยสจโต้งวันนั้นเจ็บแสบเหลือเกิน3ยกมือไม่รอดนะครับยก4ออกมาหักทางด้านเจ้าเพชรนำชัยหัวทิ่มหัวตำเลยครับไปไม่เป็นนะครับก็พลิกไปนะครับพลิกชนะนะครับพลิกชนะ25ช่วงตัวนะครับวันนั้นนะครับครั้งสุดท้ายก็แพ้ช่างทองเอ็มยูเดนครับตอนแรกก็คู่ขี้พอ ต่อยไปต่อยมาแพ้ความใหญ่นะครับแพ้รุ่นน้องอย่างช่างทองมานะครับมาเทียบฟอร์มระหว่างทางด้านเมธพยัคฆ์นะครับกับทางด้านเจ้าเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีประพงศ์ครับคู่นี้ก็ถือว่าความมาตรฐานมวยนะครับ ฝีมือมวยทรงมวยนะครับเท่าเทียมกันแต่นะครับความเชื่อถือมาตรฐานนะครับการทำมวยของโกเดพรัญชัยครับปล่อยออกมาแล้วนะครับเรา เชียร์หรือว่าเราเล่นเนี่ยคือสบายใจนะครับแต่ว่าฝีมือทรงมวยเนี่ยคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับทางด้านเมธพลันชัยเนี่ยฝีมือมวยเป็นรองแน่นะครับเป็นรองทางด้านเจ้า เพชรพฤหัสแน่นอนนะครับเพราะว่ากระดูกการผ่านมวยดูเป็นรองนะครับอาทิตย์นี้ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับเพราะว่าฝีมือกับฝีมือทางด้านเพชรพฤหัสเล็กตัวนี้ไม่กลัวนะครับประเภทหักเหลี่ยมแต่ว่าคือ ก็อย่างว่านะครับความเชื่อถือเป็นรองพอเราเล่นไปแล้วนะครับนะก็ถือว่าไฟล่าสุดนะยังมีโหนเชือกแล้วขึ้นมาก็ราคาไม่ค่อยดีนะครับตอนที่ต่อยกับทางด้านเจ้าไอ ช่างทองนะครับทางด้านเพชรพฤหัสนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านอาทิตย์ ประมาณไฟที่แล้วนะครับไฟที่แล้วถ้าเทียบฟอร์มกันคู่นี้ก็ถือว่าเล่นเมธพลันชัยครับดีกว่าครับจะชนะเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีประพงศ์ครับคือความเชื่อถือดีกว่าครับฝีมือนี่คู่ขี้นะฝีมือไม่ได้เป็นต่อทางด้านเพชรพฤหัสเลยนะครับแต่ว่าเราเล่นมวยคือค่ายดีมาตรฐานดีเล่นแล้วสบายใจนะครับต่อให้แพ้นะครับต่อให้แพ้ก็สบายใจนะครับเล่นไปที่เมธพลันชัยครับจะชนะมวยรุ่นพี่นะครับรุ่นไม่ใช่รุ่นพี่เลยรุ่นน้าเลยอย่างเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีประพงศ์นะครับส่วนคู่ที่2ก็เป็นยอดบัวงาม เพชรเกียรติเพชรหรือว่าไดมอนด์98นะครับหรือว่าวิษณุกลการก็ หลายค่ายนะครับหลายค่ายเหมือนกันยอดบัวงามเนี่ยนะครับเป็นมวยจากจังหวัดสงขลานะครับก็ วันนี้ต่อยกันที่พิกัด110 ปอนด์นะครับเป็นการ ชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นมินิฟลายเวทช่อง7สีนะครับฝ่ายแดงก็ยอดบัวงามแล้วก็เป็นมวยขวาฝีมือตั้งรับเหลี่ยมเข่าในครบเครื่องนะครับนะช่วงหลังก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับนะมาสะดุดแพ้ทางด้านเจ้าหยกเงินเดชเพชรสีทองไฟล่าสุดครับที่เวทีมวย บุรีรัมย์ครับก่อนหน้านั้นก็ 7-8 ไฟไม่เคยแพ้เลยนะครับชนะสิงห์ดำยุสุราชชนะสุดหล่อชนะน็อกทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งแล้วก็มาสะดุดแพ้ทางด้านหยกเงินเดชเพชรสุยทองมาทางด้านฝ่ายแดงนะครับน้ำเงินก็เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับ110 ปอนด์นะครับ110 ปอนด์จากมวยจากมหาสารคามซ้อมที่ค่ายเพชรเจริญวิทย์นะครับของมาลัยทองศักดิ์เทวันนะครับ แชมป์อีซูซุนะครับแชมป์อีซูซุช่อง3นะครับมาลัยทองศักดิ์เทวันครับทางด้านเจ้าเพชรมาลัยนะครับเพชรเจริญวิทย์เนี่ยนะครับก็เป็นมวยเข่าประเภทเปิดเกมฝีมือทรงมวยดีนะครับนะแล้วแข็งแรงนะครับก็สุดท้ายก็แพ้พลิกนะครับวันนั้น3ยกเป็นต่อ 2-1 ครับออกมาโดนศอกครับแพ้พลิกทางด้านราชันสอทุมนุเป็นมวยที่โดนศอกโดนหมัดแล้วมีโครงเคงนะครับทางด้านเพชรมาลัยแต่ก่อนหน้านั้นก็ถือว่าก็แพ้บ่อยนะครับเพชรมาลัยเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นก็มาชนะไอชาติพยัคฆ์ไว้แล้วก็มาแพ้ทางด้านราชันบูร่างกายนะครับร่างกายฝีมือทรงมวยนะครับโดนหนักๆนะครับโดนแล้วใจไม่ค่อยดีนะครับช่วงหลังนะครับสะดุดแพ้บ่อยนะครับก่อนหน้านั้นก็ก่อนโควิดก็แพ้รวดเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าต่อยกับมวยหน้าเสืออย่างท่านเจ้า ยอดบัวงามนะครับดูว่ายอดบัวงามก็จะตั้งรับเหลี่ยมเข่าแล้วก็กองเชียร์อยู่ที่มุมนะครับแล้วก็เป็นมวยของคนจัดแล้วก็ดูว่ามาตรฐานนะครับทรงมวยน่าจะได้เปรียบนะครับจะดีกว่าทางด้านเจ้าเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับที่ฟอร์มนะครับหาฟอร์มชนะไม่เจอเลยแล้วพอแพ้บ่อยๆเด็กมันไม่ค่อยมีกำลังใจครับถือว่า ไฟนี้นะครับดูว่าทางทีมงานคนจัดนะครับก็ส่งทางด้านยอดบัวงามมาเป็นแชมป์หรือเปล่านะครับก็ชอบไปที่ยอดบัวงามเพชรเก็บเพชรครับตั้งรับเตะขวาในมีไล่แขนนะครับมีเหลี่ยมนะครับสวยงามนะครับจังหวะรวดเร็วกว่าเพชรมาลัยแล้วก็ทีต่อทีแล้วเซียนไม่มีด้วยนะครับบรรยากาศที่มุมทรงมวยนะครับดูว่าดีกว่านะครับชอบไปที่ยอดบัวงามเพชรเกียรติเพชรหรือว่าไดมอนด์98ครับจะชนะเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นการชกระหว่างทางด้านฝ่ายแดงครับ พยัคฆ์แดนเหนือฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับชื่อเก่าก็ก้องเมธีศักดิ์รุ่งเรืองนะครับหรือว่าวินอุบล112 ปอนด์ครับเป็นมวยจากอุบลราชธานีนะครับทางด้านพยัคฆ์แดนเหนือเนี่ยก็เป็นมวยประเภทฝีมือจัดจ้านนะครับหลักเหลี่ยมนะครับทรงมวยจังหวะรวดเร็วครบเครื่องเลยนะครับ3ไฟหลังก็โชว์ฟอร์มไว้สวยครับชนะฤทธิเดชเพชรฉลูกันชนะราชันเพชรสมนึกแล้วก็ชนะเพชรเอกเกียรติจำรูนครับมีพวกพี่ฟอร์ดนะครับแล้วก็มีเสียเดชเพชรสีทองนะครับให้การสนับสนุนซ้อม กับเสียเดชเพชรสีทองนะครับค่ายมวยนี้ทำมวยแข็งแรงแล้วทีมงานเขาเล่นนะครับคือสบายใจนะครับมี แล้วก็มีพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่ม ให้การสนับสนุนแล้วก็มีพี่ฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับทำไก่ชนนะครับนะเล่นได้เสียนะครับเพราะทีมงานนี้นะครับส่วนน้ำเงินก็เพชรนำโชคนะครับสจโต้งปาจีนนะครับรู้ต่อยกันถูกคู่เลยเพชรนำโชคหรือว่าออสตึกแดง112 ปอนด์มวยจากศรีสะเกษนะครับ ซ้อมอยู่สจารุวรรณนะครับเป็นพี่ชายของทางด้านเพชรนำชัยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านเพชรนำโชคนะครับจำเพชรนำโชคเพชรนำชัยเนี่ยบางวันนี้จำผิดชื่อนะครับพี่น้องกันคู่นี้นะครับเพชรนำโชคเนี่ยเป็นมวยเตะซ้ายนะครับเตะซ้ายไล่แขนฝีมือหลักมวยทรงมวยดีนะครับนะก็ถือว่าฟอร์มสดเช่นกันนะครับชนะก็ชนะบ่อยนะทางด้านเจ้าเพชรนำโชคเนี่ยนะครับมาดูฟอร์มก่อนนะครับฟอร์มที่ให้มานะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็3ฟอร์มหลังชนะเพชรสังวานชนะน็อกทางด้านต้นกล้านะครับแล้วก็มาชนะฤทธิเดชเพชรฉลูกันนะครับนะถือว่าฟอร์มสดเหลือเกินนะครับทางด้านเจ้าเพชรนำโชคโอ้โหคู่นี้ รักพี่เสียดายน้องนะเป็นมวยที่ถูกคู่ถูกเวลาเป็นมวยที่ได้เสียอาทิตย์นี้เลยนะครับคู่นี้นะครับจำไว้เลยนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่ได้เสียแล้วหน้าเงินตัวเสือ ตัวเงินหน้าเสือสภาพแวดล้อมสู้ด้วยกันทั้งคู่นะครับคนเล่นและเล่นสบายใจเล่นหน้าตู้นี่ก็ประเภทใครต่อผมลองใครต่อผมลองนะครับซื้อขายออกตัวบางทุนนะครับคู่นี้โอ้นะรับพี่เสียดายน้องเลยนะครับแต่ว่า โอ้โหผมดูแล้วผมวิจารณ์ยากนะครับคู่นี้นะครับนะถูกคู่นะครับถูกคู่เหลือเกินนะครับทางด้านพยัคฆ์แดนเหนือกับทางด้านเจ้าแต่รูปร่างทางด้านก้องเมธีนะครับจะผ่านดีกว่านะครับเอาวันนี้ผมยังชอบไปที่ทางด้านเจ้าพยัคฆ์แดนเหนือนะครับฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือหรือก้องเมธีศักดิ์รุ่งเรืองครับการแก้เกมบนเวทีฝีมือทรงมวยนะครับดูว่าจะไปก่อนครับทรงมวยยืนดีนะครับยืนมวยดีกว่านะครับนะแล้วตั้งรับจับทางทางด้านเจ้าเพชรนำโชคก็จะมีโครงเคงนิดนึงแต่เตะซ้ายสวยงามนะครับแข็งแรงนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับนะอยู่ที่การยืนระยะนะครับคู่นี้ก็ไปที่ทางด้านเจ้าพยัคฆ์แดนเหนือก่อนต้นๆเอาไปปลายก็หาออกตัวด้วยนะครับ ส่วนคู่ที่4ครับซึ่งเป็นคู่เอกประจำอาทิตย์นี้นะครับเป็นการชิงแชมป์ รุ่น 122 ปอนด์ครับของเวทีมวยช่อง 7 ครับคู่เอกก็ทางด้านเพชรสมานสอสมานการ์เด้นหรือว่านิวแสนชัยปกรณ์พรศิวิงหรือว่าลูกรักหรือว่าทางด้านเจ้านิวแสนชัยสกติกานะครับ122 ปอนด์เป็นมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมที่สอสมานการ์เด้นนะครับก็ถือว่าหายไปพักหนึ่งนะครับหายมาพักหนึ่งแล้วก็มาชิงแชมป์122 ปอนด์เลยก็ต่อยไว้ไฟล่าสุดนะครับเดือนมีนานะครับก่อนโควิดนะครับก่อนโควิดรอบ3นะครับชนะเอกวายุไว้ก่อนหน้านั้นก็แพ้บุญหลงแพ้เพชรนะครับนะก็ถือว่าเพชรสมานนี่ก็ต่อยมาระดับทางด้านเจ้าพระจันฉายแล้วนะครับนะต่อยกับพระจันฉายต่อยระดับพวกชายล่าเสาเอกแล้วผ่านเบอร์ดีนะครับผ่านเบอร์ใหญ่ๆนะครับกำศึกมาแล้วก็ถือว่า โอ้ไม่ได้ทำร่างกายหลายเดือนนะครับนะก่อนโควิดรอบ3ก็หายไปเดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาโอ้โห 8-9 เดือนเลยนะครับ 8-9 เดือนแล้วก็กลับมาชิงแชมป์122 ปอนด์นะครับแล้วมวยนี่หรือเวทีนาน 8-9 เดือนเราต้องดูด้วยนะครับนะแต่ว่าการผ่านมวยนะครับผ่านมวยดีแน่นอนนะครับทางด้านเจ้าไอ เพชรสมานนะครับส่วนน้ำเงินก็เมืองสยามคูต้อมบัวขาวนะครับนะก็กลับมา ชนะไว้ที่เวทีมวยบุรีรัมย์ครับวันนั้นโอ้โหต่อยดีเหลือเกินประเภทเตะซ้ายมีศอกไล่แขนนะครับหลักเหลี่ยมกระตุกศอกคมนะครับทางด้านเมืองสยามครูต้อมบัวขาวซ้อมอยู่กับพี่ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยครับที่เชียงใหม่นะครับคู่นี้ก็ถือว่าต่อยทางด้านเจ้าน้ำเงินเนี่ยหายใจไว้ที่บุรีรัมย์นะครับชนะทางด้านเทพทักษิณก่อนชนะนะก็ชนะสู้ศึกชนะทีโอสถานฟ้าครับชนะปาฏิหาริย์ครับ ถ้าถามเทียบฟอร์มกันนะครับทางด้านเจ้าอะไรทางด้านเจ้า เพชรสมานนะครับ ต่อยระดับพระจันทร์ฉายส่วนทางด้านครูต้อมเนี่ยสดขึ้นมาแต่มวยที่ต่อยอยู่สม่ำเสมอแล้วมวยที่ร่างกายดีกว่านะครับแล้วก็อีก มวยที่มีกระดูกดีนะครับผ่านเบยดีแต่รื้อเวทีไปนานนะครับมีผลนะครับคู่นี้ผมอยากออกรองทางด้านเมืองสยามนะครับครูต้อมบัวขาวครับฝีมือตั้งรับจับทางนะครับวันนี้ก็ดูว่ามีศอกนะครับมีลูกเตะซ้ายนะครับที่เร็วมีศอกสลับรับนะดูว่าช่วงหลังชนะรวดนะครับชนะประมาณ 3-4 ไฟแล้วก็อยู่ต่อยอยู่สม่ำเสมอครับวันนี้จะอาศัยร่างกายชนะมวยกระดูกครับอย่างทางด้านเพชรสมานสอสมานกระเด้นครับคู่นี้ผมออกรองที่เมืองสยามครูต้อมบัวขาวครับซ้อมอยู่พี่ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยครับจะชนะเพชรสมานสอสมานกระเด็นครับนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยหน้ารองนะครับนะครับคู่ก็มาสรุปผลมวยนะครับที่วิเคราะห์วิจารณ์กัน4คู่นะครับพร้อมมวยรักมวยชอบมวยไทย7สีกับมวยหูโอเล่กม8นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับตัวช่วยมวยตู้ 0935392944 0935392944 ครับโทรมาสอบถามได้แล้วก็ฝากกลุ่มมวยพักยกที่การเงินปลอดภัยโอนไวนะครับ ID Line OLE 2893ครับ OLE 2893นะครับก็ฝากไว้ด้วย นะครับก็อาทิตย์นี้นะครับก็ฝากมวยไว้ให้แฟนคลับที่กดติดตามช่อง YouTube มวยเด็ด7สีของผมมวยอูหูโอเล่กม8นะครับก็ต่ออาทิตย์ต่อไปก็จะมา ลง YouTube นะครับทุกอาทิตย์นะครับให้สมาชิกไว้เป็นแนวทางเป็นการบ้านกันนะครับอ่ะ มาทวนนะครับมวยรักมวยชอบอาทิตย์นี้นะครับก็ถือว่าชอบไปที่ทางด้านเจ้ายอดบัวงามนะครับเพชรเกียรติเพชรนะครับจะชนะทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับแล้วก็ชอบไปที่ทางด้านเจ้าเมธพรัญชัยครับจะชนะเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปประพงศ์นะครับส่วนคู่เอกครับผมออกรองทางด้านเมืองสยามครูต้อมบัวขาวครับจะชนะ เพชรสมานสอสมานการ์เด้นนะครับนะนี่คือ บทวิเคราะห์วิจารณ์3คู่จากผมมวยหูเลขกม8ครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยครับก็ฝากอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเดี๋ยวผมก็จะ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไมค์มาติดเสียงอาจจะเบานิดนึงครับสำหรับแฟนคลับที่ตอบคอมเมนต์บอกว่าเสียงไม่มีนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับผมจะเอาไมค์มาติดเดี๋ยวพูดเสียงดังกว่านี้นะครับนะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับมวยไทย7สีอาทิตย์นี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ด้วยอาทิตย์นี้ก็มีกุกกุกกากานิดนึงครับเพราะว่าไม่ค่อยได้มา วิเคราะห์วิจารณ์มวยนานแล้วนะครับ อาจจะมีเสียงสั่นๆบ้างนะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับ ก็เจอกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมครับกดถูกใจกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ